มาโคตรสวย โคตรโหด โคตรปัง โคตรอันตราย สุดจริง สุดจริงๆท่านผู้ชม หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บาทนะครับผมสวยนะครับผม สวยครับผม มาครับผมมาดู มาครับผมมาดู
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
โอเคครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปรันนะครับผมมาดูนะฮะอ่ะวันนี้นะครับผมอยู่ที่หน้าเกม Crypto Gold นั่นเองนะครับผมสำหรับเกมนี้เราก็ไม่ได้เล่นนานเลยนะครับผมท่านผู้ชมมาขอจัดหน่อยละกันวันนี้นะครับผมก็ลุยนะครับผมไม่พูดเยอะนะฮะไปยังไงนะ Crypto Gold นะครับผมมาเข้ามานานแล้วนะแต่ไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับผมหรือว่า หรือว่ามีคนเล่นอยู่นะครับวันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม <laughs> เออมาแต่วันนี้ขอจัดหนักๆหน่อยละกันโบ๊ะโหสวยดี สวยดีท่านผู้ชมได้อยู่นะครับผมนะครับผมท่านผู้ชมเรื่อยๆชิวๆนะฮะโชว์โหดโชว์ตึงสองร้อยสามบาทนะครับผมรางวัลซุปเปอร์เมกานะฮะท่านผู้ชมนะครับผมได้อยู่ดูได้อยู่ยังชิวอยู่ครับผมเรื่อยๆนะฮะโบบากันอีกรอบนะฮะโอเคนะครับผมสองร้อยหนึ่งบาท สองร้อยยี่สิบบาทนะฮะท่านผู้ชมนะครับผมก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมมาโคตรสวยโคตรโหดโคตรปังโคตรอันตราย สุดจริง สุดจริงๆท่านผู้ชมหนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาทนะครับผมสวยนะครับผม สวยครับผม มาครับผมมาดู มาครับผมมาดูโบบากันไปนะครับผมโอเคนะครับผมโอ้โหไหลอย่างดีคุณดู วันนี้ได้เท่าไหร่ก็ถือว่าโอเคนะครับผมคุณดูเพราะว่าเกมนี้ที่ผมเล่นมาแต่ก่อนนี้ก็ไม่ค่อยแจกเท่าไหร่นะครับผมดูหรือว่าเราเล่นแค่เป็นสามบาทยาวๆวะอือผมว่าแล้วมันจ่ายน้อยคุณดูเป็นสามบาทโอ้โหวายสามแถวคุณดูห้าร้อยสวยได้อยู่หือไหลเป็นน้ำเลยก็โอเคนะครับผมสำหรับคริปโตโกนะครับผมเราทุนหนึ่งร้อยนะเราได้กำไรมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทจุดยี่สิบสตางค์เลยนะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรค่ายอะไรก็คอมเมนต์มาละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมสวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.
And I wanna feel something, but all I feel is pain. I wanna make a change, bad.